สังหารระดับพระกาฬจงใจยิงกระสุนใส่กำแพงในระหว่างการลอบสังหารประธานาธิบดี เพราะเพียงแค่เขาประสานทิศทางและความเร็วในการหมุนของใบพัดเล็กๆ เขาก็สามารถคำนวณการเบี่ยงเบนของกระสุนได้ หลังจากคำนวณเสร็จแล้ว มือสังหารก็กลับสู่เล็งใหม่ แล้วยิงกระสุนออกไปอีกนัด ครั้งนี้กระสุนตกตรงกลางเป้าพอดี ตอนนี้เขาแค่ต้องกลั้นหายใจและจดจ่อรอประธานาธิบดีปรากฏตัว ยกปืนขึ้นเล็งและเหนี่ยวไกนัดเดียวเข้าเป้าปลิดชีพเป้าหมายในทันที บอดี้การ์ดรีบใช้กล้องส่องทางไกลค้นหามือปืน แต่เขายังคงเล็งปืนไรเฟิล จงใจให้แสงสะท้อนเพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามเห็น เมื่อยืนยันว่าถูกพบตัวแล้ว มือปืนรีบเก็บปืนไรเฟิลเข้ากระเป๋าเดินทาง หลังจากวางระเบิดเวลาไว้แล้วเขาก็จากไปอย่างใจเย็น เมื่อห้องนั้นกลายเป็นเป้าหมาย เขาจะสามารถซ่อนตัวได้ดีขึ้น ก่อนไปเขาก็กดสัญญาณเตือนไฟไหม้เพื่อดึงดูดความสนใจของตำรวจทั้งหมด ส่วนตัวเขาก็ขึ้นรถที่เตรียมไว้ ขับออกจากโรงแรมอย่างใจเย็น ในที่สุดก็รอจนขบวนรถตำรวจมาถึง นักฆ่ายิ้มเยาะออกมาเบาๆ เขากลับรถไปที่ลานจอดรถ เพราะเขาซ่อนรถหลบหนีที่แท้จริงไว้ที่นั่น หลังจากสับเปลี่ยนรถแล้ว ถึงแม้รถคันแรกจะถูกกล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ ตำรวจก็ไม่สามารถตามหาตัวเขาได้ รอจนกระทั่งหน่วยสวาทบุกเข้าไปในห้อง พวกเขาก็ตกลงไปในกับดักระเบิดของเขาพอดี แรงระเบิดทำลายลายนิ้วมือทั้งหมดในที่เกิดเหตุ และรถที่มันใช้เบี่ยงเบนความสนใจก็ระเบิดขึ้นพร้อมกัน ลบล้างร่องรอยทั้งหมดที่มันทิ้งไว้ นักฆ่าคนนี้เหมือนผีราวกับว่าไม่เคยมาที่นี่ แต่มันไม่คาดคิดว่ากำลังตำรวจที่ด่านตรวจเข้าออกเมืองจะเพิ่มขึ้นเป็น3เท่าจากปกติ รถทุกคันต้องถูกตรวจสอบอย่างละเอียด ถึงแม้จะปลอมตัวเป็นทนายความมันก็ถูกตำรวจเรียกและขอให้ลงจากรถเปิดท้ายรถ แน่นอนว่าตำรวจพบกระเป๋าเดินทางที่มีปืนไรเฟิลซุ่มยิง แต่แปลกที่ ตำรวจตรวจสอบอยู่นานแล้วบอกว่าไม่มีปัญหาอะไร และก็ปล่อยมือปืนไป ปรากฏว่าปืนไรเฟิลซุ่มยิงไม่ได้ถูกใส่ไว้ในกระเป๋าเดินทางโดยตรง แต่มือปืนได้ถอดมันออกเป็นชิ้นๆ และประกอบมันใหม่ให้เป็นส่วนต่างๆของกระเป๋าเดินทางกลมกลืนกันอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อดึงก้านลากกระเป๋าออกมา สามารถประกอบเป็นกล้องเล็งได้ หลังจากนั้นถอดโครงยึดที่อยู่ด้านในกล่องก็จะกลายเป็นตัวปืนไรเฟิล ดึงหัวซิปลงมาก็จะได้ไกปืน ข้างในล้อทั้ง4ยังบรรจุกระสุนไว้อีก4นัด อุปกรณ์ชุดนี้แม้แต่ยมบาลยังต้องตามหาว่าปืนไรเฟิลนี้ถูกซ่อนไว้ที่ไหน ข่าวนี้แพร่ไปถึงสถานีตำรวจทำให้ทุกคนโกลาหล เพราะระยะทางจากห้องพักโรงแรมไปถึงที่เกิดเหตุไกลถึง 3815 เมตร ต้องรู้ว่าสถิติโลกอยู่ที่แค่ 3540 เมตร มือปืนคนนี้ต้องเป็นมืออาชีพระดับสูงแน่ๆ โชคดีที่สถานีตำรวจก็มีอัจฉริยะในการไขคดีอย่างเธอคนนี้ หลังจากตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุเธอก็พบเบาะแสบางอย่าง 2 นาที 52 วินาที หลังจากเกิดเหตุยิง มีชายคนหนึ่งพร้อมอาวุธครบมือลากกระเป๋าเดินทางออกไป เห็นได้ชัดว่าเขาคือมือปืน เธอหยุดภาพไว้ เปรียบเทียบความยาวของรถข้างๆ เพื่อคำนวณหาส่วนสูงของมือปืน และได้ขนาดของกระเป๋าเดินทางด้วย ซึ่งมันไม่สมเหตุสมผลอย่างชัดเจน เพราะความสูงของกระเป๋าเดินทางแค่ 60 เซนติเมตร ถ้าจะทำการซุ่มยิงในระยะไกลขนาดนั้น ความยาวของลำกล้องปืนอย่างน้อยต้อง 1 เมตร ซึ่งพิสูจน์ได้ว่ามือปืนใช้ปืนดัดแปลงและซ่อนมันไว้ในกระเป๋าเดินทาง แบบนี้คดีก็จะง่ายขึ้น ต้องทั้งมั่นใจในระยะยิงไกล และต้องแน่ใจเรื่องการประกอบปืนด้วย มีร้านซ่อมและดัดแปลงอาวุธแบบนี้อยู่ไม่กี่ร้าน แค่ใช้เบาะแสนี้ก็น่าจะหาตัวคนร้ายได้แน่ ตอนนี้ถึงแม้ว่าคนร้ายจะออกจากอังกฤษไปแล้ว เขาใช้ระบบขนส่งสาธารณะเพื่อกลับบ้านปิดบังร่องรอย แต่เขากลับไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังจะถูกเปิดโปง เขากลับไปที่คฤหาสน์ชานเมืองตามปกติ ซ่อนอาวุธไว้ในกระเป๋า ในที่สุดก็ได้เจอภรรยา เขาจึงเก็บความเย็นชาและยิ้มออกมา ภรรยาของเขายังคงคิดว่าเขากลับมาจากการทำงาน เธอไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่าสามีของเธอเป็นนักฆ่ามือหนึ่ง กลับมาที่ห้องนักฆ่าเปิดดาร์ก
地下暗
เว็บเตรียมติดต่อผู้ว่าจ้างเพื่อรับเงิน 3.75 ล้านที่เหลือ แต่เขารอแล้วรอเล่า แต่เจ้านายกลับตอบอย่างเย็นชาเพียง2คำ มือของนักฆ่าสั่นด้วยความโกรธเขาตัดสินใจจะตามหาคนที่ไม่รู้จักที่อยู่ของตัวเองให้เจอและจะทรมานมันยิ่งกว่าที่โดนเขาส่งข้อความไปที่ธนาคารขอให้ตรวจสอบข้อมูลของคนที่จ่ายเงินมัดจำ
可银行的答复却是
แต่ธนาคารตอบกลับมาว่าคนที่จ่ายเงินอยู่ต่างประเทศทางธนาคารไม่สามารถยืนยันตัวตนที่แน่ชัดของคนคนนั้นได้นักฆ่าจำเป็นต้องเดินทางไปเยอรมนีอีกครั้ง เพื่อตามหาตัวตนของคนที่จ้างเขาเพิ่งกลับมาได้ไม่ถึงวันเขาก็ต้องรีบลาจากภรรยาของเขาไปส่งเขาที่สนามบินด้วยความอาลัยแต่สิ่งแรกที่เขาทำหลังจากลงจากรถคือเรียกแท็กซี่แล้วถอดแหวนแต่งงานเพื่อปกปิดสถานะสมรสของตัวเองหลังจากนั้นเขาก็ไปที่ห้องเก็บของส่วนตัวพลิกเอกสารปลอมและเงินตราของหลายประเทศเลือกหนังสือเดินทางของเยอรมนีแล้วออกไปอย่างใจเย็นแต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือตอนที่เขาเรียกแท็กซี่ไปสนามบิน
机场的时候，
ภรรยาที่กำลังเดินทางกลับบ้านมาเจอเข้าพอดีลางสังหรณ์บางอย่างเกิดขึ้นในใจเธอ ภรรยารีบโทรหาสามีทันทีแต่กลับแจ้งว่าโทรศัพท์ของเขาปิดเครื่องเรื่องนี้ทำให้เธออดคิดไม่ได้ว่าสามีของเธอกำลังนอกใจเมื่อกลับถึงบ้านเธอก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ครอบครัวฟังพี่ชายของเธอบอกว่าต้องทวงความยุติธรรมให้เธอส่วนแมทในตอนนี้ได้เดินทางมาถึงเยอรมนีแล้วเขากำลังขับรถไปธนาคารระหว่างทางโทรศัพท์ของเขาก็ดังขึ้นเขาจึงรับสายด้วยความกังวลพบว่าเป็นลูกค้ารายใหม่
新客户
อีกฝ่ายยังไม่ทันได้พูดอะไรก็ยื่นเงินสดให้แมท 1 ล้านเพื่อแสดงความจริงใจหล่อนบอกว่าเป้าหมายการลอบสังหารของหล่อนคือมัสเจ้าพ่อวงการเทคโนโลยียักษ์ใหญ่แมทลังเลการจะลอบสังหารบุคคลระดับนั้นต้องเพิ่มเงินทั้งสองนัดพบกันที่ร้านอาหาร
100万的现金公司见面
แต่เมื่อผู้หญิงคนนั้นมาถึงที่นี่เธอก็เจอเพียงแค่กระดาษโน้ตที่แมทธิวทิ้งไว้ให้นี่เป็นมาตรการที่จำเป็นเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกติดตามแมทธิวเปลี่ยนสถานที่นัดพบเป็นสวนสาธารณะและเขาก็ปลอมตัวเป็นคุณลุงหัวล้าน เดินเข้าหาผู้หญิงคนนั้นอย่างช้าๆมองตรงไปข้างหน้า หลังจากที่ตรวจสอบแล้วว่าไม่มีใครอยู่แถวนั้นทั้งสองเริ่มเจรจาต่อรองราคาผู้หญิงคนนั้นเสนอราคา50ล้านดอลลาร์เป็นค่าจ้างแต่แมทปฏิเสธทันทีเขาเรียกร้อง100ล้านดอลลาร์เขาตั้งใจว่าหลังจากงานนี้จะวางมืออย่างถาวรถึงแม้ว่าราคาที่แมทเสนอจะค่อนข้างสูงเกินไปแต่ผู้หญิงคนนั้นได้รับการสนับสนุนจากบริษัทการเงินชั้นนำเธอบอกว่าในวันที่ 28 มัสจะเปิดตัวซอฟต์แวร์ใหม่ชื่อว่า ถึงตอนนั้นมันจะส่งผลกระทบต่อกระเป๋าเงินของเศรษฐีทั่วโลกทำให้ทรัพย์สินของพวกเขากลายเป็นสิ่งที่โปร่งใสดังนั้นก่อนที่มันจะเกิดขึ้นถ้าสามารถฆ่าเขาได้การจ่ายเงิน100ล้านดอลลาร์ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้แมทเกาหัว โดยปกติเขาไม่คุ้นเคยกับการถูกเร่งรัดจากคนอื่นแต่เขาก็ยอมตกลงด้วยความไม่เต็มใจผู้หญิงคนนั้นจ่ายเงินล่วงหน้ามา20ล้านดอลลาร์รอคำสั่งต่อไปจากแมท เมื่อฉันติดต่อกลับทีหลัง ชื่อรหัสเป้าหมายคือโรแดน
Rodan for the target.
นายก็ต้องมีชื่อรหัสด้วย
Name for you too.
หมาป่าสีเทาเป็นไง ทำไมจะไม่ล่ะถึงแม้ว่าจะได้เงินแล้วแต่ก็ต้องแก้แค้นแมทไปที่ธนาคารตามแผน เพื่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับคนที่จ้างเขาในคดีประธานาธิบดีหลังจากค้นหาอยู่พักหนึ่งผู้จัดการก็บอกเขาว่าเงิน 3.75 ล้านมาจากบัญชีบริษัทและเขาต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยตัวเอง แมทค้นหาข้อมูลทางออนไลน์และพบว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทลูกของกลุ่มบริษัททุริซึ่งจดทะเบียนในเนเธอร์แลนด์ตรวจสอบบริษัททุริอีกครั้งพบว่าเป็นบริษัทลูกของดูโว
公司
จดทะเบียนในฝรั่งเศสและดูโวก็เป็นบริษัทลูกของบริษัทอื่นอีกทีจดทะเบียนในอังกฤษแมทยังคงตรวจสอบต่อไปเหมือนกำลังแกะตุ๊กตารัสเซียเห็นได้ชัดว่าคนที่จ้างเขารู้วิธีปกปิดตัวตนเป็นอย่างดีโชคดีที่แมทมีบัญชีในหลายประเทศทั่วโลกในที่สุดก็เจอต้นตอของการลงทะเบียนแล้วเป็นบริษัทในประเทศเยอรมนีในหน้าเว็บของบริษัทมีรูปงานเลี้ยงปีใหม่ของพวกเขาแมทค้นหาอย่างบ้าคลั่งไม่หยุดหลังจากความพยายามอย่างไม่ลดละในที่สุดเขาก็เจอคนที่ไล่เขาออกไม่น่าเชื่อว่าคนคนนั้นคือลูกชายของประธานาธิบดีละครดีกำลังจะเริ่มแล้ว หลังจากสืบสวนมาพักหนึ่งก็รู้ว่าลูกชายประธานาธิบดีจะมาร่วมงานศพพ่อของเขาในวันพรุ่งนี้ ดังนั้นเขาจึงมาสำรวจสถานที่ก่อน เขาใช้ปืนข่มขู่คนขับรถของลูกชายประธานาธิบดี และบังคับให้เขาเข้าไปอยู่ในกระโปรงหลังรถ ทันทีที่คนขับรถนอนลงเขาก็ไม่ลังเลที่จะยิง ประหยัดแรงในการแบกศพ จากนั้นเขาก็ขับรถหรูออกไป ปลอมตัวเป็นคนขับรถ เขาแทรกซึมเข้าไปในขบวนรถที่มุ่งหน้าไปยังงานศพของประธานาธิบดี หลังจากพิธีศพเสร็จสิ้น บุตรชายของประธานาธิบดีก็ขึ้นรถโดยไม่สงสัยอะไรเลย และเขาก็ขึ้นรถไปด้วยตามขบวนรถไป รอคอยโอกาสที่จะลงมืออย่างเงียบๆ ระหว่างทางเขาพยายามชวนบุตรชายของประธานาธิบดีคุยเรื่อยๆ พูดจ้องไม่หยุดทำให้เขารู้สึกอึดอัดมาก ถามมันตรงๆเลยว่ายังอยากทำต่อไหม นักฆ่ายิ้มเยาะเล็กน้อย มันยิงบอดี้การ์ดตายทันที แล้วมันก็เร่งเครื่องออกไป หักรถไปทางขวาแล้วแยกออกจากขบวน ลูกชายประธานาธิบดีกลัวแทบตาย รีบคว้าโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือ นักฆ่าต้องการหยุดเขา เริ่มขับรถสวีทแบบซิกแซก ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเวียนหัว การชนกันครั้งหนึ่งทำให้เขาทำโทรศัพท์หล่น อย่างไรก็ตามการกระทำนี้ทำให้เขาเสียการควบคุมรถชนคนเดินถนนเกือบล้ม นักฆ่าจึงขับรถเข้าไปในซอยเล็ก แต่โชคร้ายเจอกับรถที่กำลังถอยหลัง ขวางทางเขา ถอยหลังกลับตอนนี้ก็สายไปเสียแล้ว ศัตรูที่ตามมาข้างหลังทันแล้ว บอดี้การ์ดมือฉมังยิงเพียงนัดเดียวยางรถของมือสังหารก็ระเบิด สถานการณ์ฉุกเฉินเขาจึงต้องเร่งความเร็วพุ่งเข้าไปบนทางเท้า เมื่อสบโอกาสเขาจึงจงใจพุ่งชนเข้ากับเสาค้ำสกัดการไล่ล่าของอีกฝ่ายได้สำเร็จ เมื่อใกล้ถึงโบสถ์และมั่นใจว่าปลอดภัยแล้ว ในที่สุดมือสังหารก็หยุดรถ ลูกชายประธานาธิบดีเพิ่งจะรู้ตัวว่าคนคนนี้คือมือสังหารระดับท็อปหมาป่าเดียวดายที่เขาจ้างมา หมาป่าเดียวดายทำตามที่เขาขอคือฆ่าประธานาธิบดีพ่อของเขา แต่เขากลับใช้ระบบรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดของตัวเอง แกล้งไม่จ่ายเงินส่วนที่เหลือ แถมยังส่งข้อความดูถูกหมาป่าเดียวดายอีก ตอนนี้ปืนจ่อหัวแล้วเขาก็เริ่มกลัวและอยากจะจ่ายเงิน แต่มันไม่เกี่ยวกับเงินแล้ว
和钱无关。
ไม่เคยมีใครกล้าพูดว่า fuck you กับหมาป่าเดียวดาย มันเป็นคนแรกและจะเป็นคนสุดท้าย พูดจบหมาป่าก็ทิ้งประโยคนั้นไว้ให้คู่ต่อสู้ไสหัวไป ชิป ยิงปืนจัดการอย่างรวดเร็ว ลงจากรถถอดชุดปลอมตัวของคนขับออก จากนั้นไปที่ท้ายรถหยิบชุดที่เตรียมไว้ แล้วก็ทำแบบเดิมวางระเบิดเวลา เขาเลี้ยวรถเข้าไปในโบสถ์ที่เขาได้ดูลาดเลาไว้ก่อนแล้ว เขาใช้กุญแจไขประตู แล้วล็อกมันจากด้านใน รอให้กลุ่มบอดี้การ์ดผ่านพ้นอุปสรรคมาถึงที่เกิดเหตุ รถก็ระเบิดขึ้นทันที หมาป่าเดียวดายหลบหนีไปได้สำเร็จ ในที่สุดเขาก็ได้แก้แค้นสำเร็จ เขากลับไปที่โรงแรมเปิดโทรศัพท์เตรียมลบข้อมูล แต่ไม่ว่าภรรยาของเขาจะโทรมา หมาป่าแก่จำต้องรับสายอย่างเสียไม่ได้ ภรรยาของเขาไม่เคยโทรหาเขาในระหว่างการเดินทางไปทำงานเลย ครั้งนี้เธอโทรมา เพราะเธอสงสัยว่าแมทมีคนอื่น ปรากฏว่าวันนั้นหลังจากไปส่งแมทขึ้นเครื่องที่สนามบิน ภรรยาของเขากลับเห็นเขาปรากฏตัวบนถนนโดยสารแท็กซี่ เห็นได้ชัดว่าแมทต้องปิดบังอะไรเธอสักอย่าง แมทได้ยินแล้วก็ตกใจมาก เขาไม่สามารถพูดออกไปได้ว่าตัวเองไปลอบสังหารประธานาธิบดี แล้วยังฆ่าลูกชายเขาไปด้วย แมทจึงต้องโกหกว่าภรรยาเขาคงมองผิดแน่ๆ หลังจากนั้นเขาก็เปิดวิดีโอเพื่อให้เอมี่ดูว่ามีผู้หญิงคนอื่นซ่อนตัวอยู่ในโรงแรมหรือไม่ เอมี่ตรวจสอบห้องแบบ 360 องศาไม่มีมุมอับ และก็ไม่พบใครอื่นอยู่เลย
其他人的存在。
แต่เธอยังคงไม่วางใจ จึงเสนอที่จะไปอัมสเตอร์ดัมเพื่อตามหาแมท เมื่อแมทได้ยินแบบนั้นเขาก็บอกว่าตัวเองยุ่งมาก ไม่มีเวลาไปกับเธอ มีแต่คำปฏิเสธ การโทรของทั้งสองจบลงด้วยความอึดอัด เอมี่รู้ทันทีว่าสามีของเธอกำลังปิดบังอะไรบางอย่าง ดังนั้นเธอจึงเริ่มค้นหาทั่วทั้งออฟฟิศของเขา ในที่สุดเธอก็เจอแบบแปลนของคฤหาสน์หลังนี้ในกองเอกสาร เมื่อพิจารณาแบบแปลนอีกครั้ง เธอก็ค้นพบพื้นที่ที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ดูเหมือนว่าจะซ่อนอยู่หลังกระจกในห้องทำงาน เธอจึงบอกให้พี่ชายลองดันดู และพวกเขาก็พบประตูลับจริงๆ ประตูนี้ยังถูกล็อกด้วยรหัสที่ซับซ้อน พี่ชายของเธอจึงหยิบสว่านออกมาและพังประตูเข้าไป แล้วเธอก็เดินเข้าไปข้างใน พบเพียงหนังสือเดินทางและเงินตราจากหลายประเทศ
货币。
รวมถึงอาวุธและกระสุนจำนวนไม่น้อย และแม่พิมพ์ที่ใช้สำหรับการปลอมตัวและเวทมนต์คาถาต่างๆ ตอนนี้เธอเพิ่งรู้ว่าสามีของเธอไม่ใช่นักธุรกิจ แต่เป็นนักฆ่าระดับพระกาฬที่ซ่อนตัวอยู่ ในขณะเดียวกันโทรศัพท์ของแมทได้รับการแจ้งเตือนห้องลับ มีคนบุกรุกเข้าไปในคลังอาวุธของเขา แต่เมื่อหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเห็นภรรยาและครอบครัวของเขา แมทรู้สึกว่าชีวิตของเขาจบสิ้นแล้ว ถ้าไม่อยากสูญเสียครอบครัว เขาต้องรีบทำภารกิจลอบสังหารมัสให้สำเร็จ เพื่อให้ได้เงิน100 ล้านมาใช้ชีวิตเกษียณอย่างเต็มที่ ถึงจะอธิบายกับภรรยาได้ แต่ในขณะที่เขากำลังว้าวุ่นคิดอยู่ เขาเผลอขับรถชนเข้ากับรถบรรทุกคันใหญ่ เขารีบลงจากรถ หวังจะใช้เงินเพื่อปิดเรื่องไม่ให้ต้องแจ้งตำรวจ แต่ท่าทีของคนขับแย่มาก ตั้งใจโทรเรียกตำรวจลาดตระเวนแถวนั้นมา และต้องการเอาเรื่องให้ถึงที่สุด แต่คนขับไม่คาดคิดว่าชายคนนี้จริง ๆ แล้วเป็นนักฆ่ามือหนึ่ง พอตำรวจเปิดท้ายรถก็เห็นอาวุธของเขา ผลก็คือในวินาทีต่อมา มือสังหารยิงตำรวจเสียชีวิต
干掉警察，
โยนอาวุธให้คนขับรถ กลับไปหยิบปืนของตำรวจแล้วยิงเขาตาย
击杀，
การกระทำที่ราบรื่น
操作险
สร้างสถานการณ์ปลอมๆที่คนขับรถและตำรวจยิงกันได้สำเร็จ ราวกับว่าเขาไม่เคยปรากฏตัวในที่เกิดเหตุ เร็วๆนี้มักจะมาที่ทาลินเพื่อจัดงานแถลงข่าว มือสังหารมาสำรวจสถานที่ก่อน มองหาสถานที่ที่เหมาะสมในการลงมือ เขาจงใจยัดกระเป๋าสตางค์โลหะลงในกระเป๋า แล้วก็กดสัญญาณเตือนภัย เริ่มต้นการสนทนากับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้สำเร็จทำให้เจ้าหน้าที่จดจำเขาได้ จากนั้นเขาก็ใช้ประโยชน์จากความวุ่นวายของเทศกาลดนตรีอิเล็กทรอนิกส์เพื่อสังเกตโครงสร้างของห้องโถงอย่างละเอียด เขาค้นพบพื้นที่ว่างบนขื่อหลังคา เป็นอุปกรณ์ประกอบฉากที่ใช้ร่วมกับแสงไฟบนเวทีการแสดง ดังนั้นเขาจึงไม่ลังเลที่จะแอบปีนขึ้นไป มีพนักงานเพิ่งซ่อมบำรุงอุปกรณ์เสร็จตรงนี้ รอพวกเขาออกไป เขาก็หยิบอุปกรณ์งัดแงะออกมา เปิดฝาครอบที่ล็อกเอาไว้ ลอดเข้าไปในอุปกรณ์ประกอบฉากได้สำเร็จ ใบพัดตรงนี้ถูกเว้นระยะห่างเอาไว้พอสมควร แค่หาตำแหน่งที่เหมาะสม ก็สามารถซุ่มยิงคนบนเวทีได้ เขาหยิบโทรศัพท์ออกมาเตรียมวัดระยะทาง แต่ไม่ว่าทีมงานเบื้องหลังเพิ่งเปิดเครื่อง ทำให้ใบพัดหมุนขึ้นมาทันที ในช่วงเวลาคับขันแมทเสี่ยงชีวิตคว้าสายไฟ แต่ไม่ว่าวินาทีต่อมา แย่แล้ว โชคดีที่เสียงดังหนวกหูในที่เกิดเหตุ
没人
ทำให้ไม่มีใครสังเกตเห็นเขา แมทด้วยความเร็วราวสายฟ้า คลานกลับไปที่ใบพัดอย่างบ้าคลั่ง และในที่สุดก็รอดชีวิตมาได้ หลังจากนั้นเขารีบตามหาพนักงานคนเดิม
让他帮忙寻找遗失的手机。
แมทถือว่าฟาดเข้าไป หลังจากพูดคุยกันเขาไม่เพียงแต่สนิทกับพนักงานคนนั้นมากขึ้น แต่ยังได้เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวของเขามาด้วย นี่คือเป้าหมายการปลอมตัวที่ดีที่สุดในอนาคต และต้องมีขนาดเล็กพอ
足够小的体积。
ที่เขาจะสามารถนำเข้าไปในห้องประชุมได้ ผู้หญิงที่ได้รับบาดเจ็บที่ขาข้างๆทำให้เขาเกิดไอเดีย ช่างทำอาวุธจึงได้ทำตามไอเดียของเขา ใช้เครื่องพิมพ์3มิติสร้างปืนไรเฟิลจากพลาสติก เมื่อถอดชิ้นส่วนออกแล้ว สามารถนำมาประกอบเป็นรองเท้าได้พอดี เมื่อถึงเวลาเขาจะพันผ้าพันแผลรอบๆ และแกล้งทำเป็นบาดเจ็บที่ขาเพื่อหลอกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และเข้าไปยังสถานที่นั้นได้อย่างราบรื่นเพื่อทดสอบพลังของมัน แมทไปที่ร้านขายผลไม้เพื่อซื้อแตงโม เขาวาดตาจมูกหูให้กับแตงโม แล้วนำมันไปแขวนไว้บนต้นไม้ เมื่อไปถึงระยะห่างจากหลังคาถึงเวที แมทหยิบเชือกออกมา และยึดปืนไรเฟิลเข้ากับต้นไม้อีกต้น จากนั้นเขาก็เล็งไปที่แตงโมยิงเลย เข้าเป้าแล้ว
中目标，
แต่ยังไม่พอที่จะจัดการมันได้ แมทปรับเล็งใหม่
调整准心，
ยิงอีกครั้งระเบิดหัวแตงโมเลย
西瓜天灵盖，
ในที่สุดแมทก็เปลี่ยนเป็นกระสุนจริง จบชีวิตของแตงโมสักที
一生
ทุกอย่างพร้อมแล้ว แมทกำลังจะเริ่มต้นการผจญภัยครั้งนี้